สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออาร์ตครับ สุภพงศ์พิมลยันยงครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ มาจากกรุงเทพมหานครครับ
อ่าโอเค ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้อ่าเป็นครูสอนดนตรีแล้วก็สอนร้องเพลงครับ ในในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปเป็น vocal coach ในรายการ Project Alpha แล้วก็ เจ็ดแปดเก้า Survival ครับ
ว้
อ๋อฮอฮอ
อืมเป็น
า
ใช่
vocal coach ช่วย
ฮอ แล้วทำไมถึงมาประกวดคะวันนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าจากการที่เราไปไปสอนเด็กๆ trainee ครับ มันรู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วนี่มันก็คือความฝันของเราเหมือนกัน เลยอยากกลับมาตามฝันของตัวเอง
อืม
ครับผม
โอเค แล้ววันนี้เลือกเพลงอะไรมาให้ฟังคะ
เลือกเพลงผิดไหมของพี่ๆฟาเรนไฮต์ครับ
อ
อืมื
ม โอ้
ทำไมฮะทำไมเลือกเพลงนี้ครับ
เอ่อเพราะว่าได้มีโอกาสไปคอรัสให้วงค็อกเทลมาครับ แล้วรู้สึกว่า เพลงร็อกมันจริงใจครับ แล้วก็ตรงไปตรงมา
โอเคถ้างั้นลองมาฟังกันครับผิดหมายจากฟาเรนไฮต์นะฮะ
ครับ ครับ
พร้อมเนาะ
ครับ
ลุย
ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเจอ ไม่ต้องการเจอหน้าใคร ผิดไหม ที่ไม่ยอมเข้าใจ ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เธออยากอธิบาย ผิดเหรอ ที่เป็นคนรักจริง ที่เป็นคนฝังใจ รักแล้วอยากจะลบเลือน ผิดเหรอ ที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้การลาจาก รับรู้ว่าเธออยากจากฉันไป ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ มีเธอได้แสนนานให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ผิดไหม ที่ไม่เข้มแข็งพอ พอที่จะเสียเธอ เสียให้คนอื่นเข้าไป ผิดไหม ที่ทำใจไม่ได้ ไม่อยากทนเห็นเธอต้องลาจากรักเธอจนลำบากใจเหลือเกิน ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ มีเธอในแสนนานให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทนได้ยังไง ทั้งหัวใจไม่ไหว เพื่อรักเธอ เพื่อรัก เธอ
โหเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่าเป็นร็อกที่สะอาดมากเลยอะค่อนข้างลงตัวออกดีไซน์ออกมาได้ดูดีมาก เลยอยากถามได้ไหมคะว่าเนื้อหาจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ตรงกับตัวเองไหมคะ
ผม เลือกไอ้สิ่งที่ผิดไหมเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอยากเป็นนักร้องครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะผมอาจจะไม่ได้แข็งแรงไม่ได้ เข้มแข็งเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ครับแต่ว่า เออในในการร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมรักแล้วมันผิดไหมถ้าผมจะทำต่ออะไรเงี้ยครับ
ซึ่งนั่นคือความเข้มแข็งแล้วนะคะ การที่เรา รู้ว่าเราเป็นยังไงรู้ว่าเราไม่ได้เข้มแข็งแต่ว่าเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรารัก ก็ชื่นชมนะคะออกมาเป็นเวอร์ชันที่ดีมากน่าจะพัฒนาต่อได้อีกอีกเยอะเลยหมายถึงว่าดูดูมีดูมีแววมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ชื่นชมค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยเห็นด้วยกับแพทเรื่องความสะอาดหมดจด ผมเพิ่มด้วยว่าไม่ใช่สะอาดธรรมดาเป็นคนดูสุภาพมากอะ
เออใช่ใช่เออเป็นร็อกสุภาพใช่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 
ใช่ไหมเป็นล็อกที่ดูสุภาพมาก แล้วก็ เอ่อเก็บ detail ได้เอ่อก็ครบทุกอย่าง มันอาจจะมีปลิ้นนิดนึงตรงไอ้ท่อน peak นะแต่ผมก็เข้าใจได้อะว่าเพราะว่ามันแบบอารมณ์ตรงนั้นมันก็ไปไปถึงสุดแล้วนะฮะ
ครับ
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าถ้าจะมีเรื่องเดียวที่ที่มัน ขัดสำหรับผมนะก็คือว่าเอ๊ะหรือ หรือคุณไม่จำเป็นต้องตั้งใจร็อกขนาดนั้นหมายความว่าคุณชอบเพลงนี้คุณชอบเพลงร็อกก็เลยอยากจะเอาตัวเองเนี่ยก้าวข้ามเส้นป๊อปอะไปอยู่ฝั่งร็อกแต่ความจริงแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณดึงไอ้ความร็อกนั้นนะมาอยู่ฝั่งเดียวกับคุณก็ได้นะ
ก็น่าจะเป็นหนึ่งในการทดลองของเขาเองมั้งวันเนี้ยที่เขาแบบอยากลองก้าวข้ามมาฝั่งนี้คงเป็นการก้าวข้ามอะไรบางอย่างของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม เออ
ครับ
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเออก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ใช่ก็แล้วแต่มาคราวหน้าคุณอาจจะสักมาเต็มหน้าเลยก็ได้ก็
แล้วแต่เออ
ก็แล้วแต่ ก็ลองให้สุดไหนๆจะลองแล้ว
เออลองเจอตัวตนนะเออ
อย่างอย่างอย่างไรก็ตามวันนี้เป็นการแสดงที่เอ่อที่ดีมากครับ
ผมว่าผมว่าโดยรวมแล้วมันดีคือน้องมีเนื้อเสียงที่ที่แข็งแรงแต่ผมว่าสิ่งที่สามารถจะเพิ่มเติมได้นะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคือความแบบ ความสั้นยาวของของแต่ละประโยคที่เราร้องอ่ะให้มันมีสีสัน เพราะว่าผมแอบรู้สึกว่ามัน
มันเนี้ยบไปใช่ไหมสุภาพไปใช่ไหม
มันเนียบมันสุภาพจนมันเรียบไปนิดหนึ่ง
อ่า
ครับได้ครับ
นี่ไง
แต่นอกเหนือจากนั้นก็
ขอแอบ
ผู้หญิงเขาชอบ bad boy เขาบางทีก็ไม่ได้จำเป็นต้องสุภาพตลอดเวลาบางทีก็ต้อง bad boy บ้าง
ใช่ครับ
ได้เลย
เมื่อกี้เสียงใครอะคะได้เลยเสียงเฮ้ยเหรอ
เสียงเขาเองนี่แหละ เขาได้เผยความ
ครับได้
bad boy ของเขาออกมาแล้ว
เอ้าไม่เหรอเมื่อกี้เสียงใครอะ
มันมีความ dark อยู่ข้างใน
โอเค
เปิดมันออกมาสิ่งที่คุณทำวันนี้อาจจะยังไม่ perfect ยังมีบางสิ่งขัดหูขัดตาผมอยู่แต่ว่าก็อาจจะเป็นผมคนเดียวแต่ที่เหลือนั้นผมถือว่าเป็นการแสดงที่ผมต้องให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
อืมพี่ตู่ก่อนได้ไหมคะ
<laughs> พี่ตู่
ข้าวไปพี่ตู่ก่อนได้ไหมคะ
เอ่อ สำหรับผม ผมมองว่า ถ้าสามารถจะตัด ไอ้ความพยายามที่จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวเองได้มันจะดีกว่านี้ฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็น performance ที่ออกมา ได้ดีทำออกมาได้ดีครับผมให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
โอเคสองผ่านนะคะก็สำหรับแพทคิดคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะเออมันเห็นอะไรบางอย่างจริงๆแล้วก็ unique ค่อนข้าง unique มากๆเลยอะค่ะก็ให้ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
สามผ่านเลยนะครับ
สามผ่านค่ะ